อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮ์คือพระเจ้า ผู้ทรงยืนยันในอำนาจของพระองค์ ในการลงโทษ อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า ขอสาบานต่ออาคารที่ถูกเยือนอย่างสม่ำเสมอ ขอสาบานต่อท้องฟ้าที่อยู่เบื้องสูง ขอสาบานต่อทะเลที่ลุกโชติช่วง วงเล็บเปิดในวันกิยามะ วงเล็บปิด แท้จริงการลงโทษของพระเจ้า ของเจ้าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อัดดะตูน ซูเราะฮฺที่ ห้าสิบสอง อายะห์ที่ สี่ถึงเจ็ด จงเชื่อว่าอัลลอฮ์นั้นทรงสิทธิ์ ณวันแห่งการตอบแทนทั้งความดีและความชั่ว อัลลอฮ์ได้ยืนยันถึงการลงโทษอันเจ็บปวดรุนแรง ของพระองค์ต่อผู้ดื้อดึง